ผู้ชมไม่กดไลค์ไอ้นี่ตายนะ
นี่จะรออะไรอยู่ไปกดไลค์เร็ว สวัสดีครับ ผมแผ่นดินวันนี้ก็จะมารีวิวบทบาทขุนหอกงอคงกันนะ ซึ่งกว่าจะได้เป็นก็ใช้เวลานานพอสมควรเหมือนกัน ไปเริ่มกันเลย เฮ้ยกว่าจะได้เป็นก็ต้องใช้เวลานานพอสมควร ตาแรกก็ได้เป็นเลย
These fools won't know what hit 'em.
แต่ไม่รู้จะแพ้หรือเปล่านะ เริ่มร้องค่าและแปลงร่างสิอย่างแรกจะต้องตัดไฟต้นเกมก่อน สองคนโคตรโหดเลยพี่ เอิม skip ไปก่อนนะตานี้ เอิมเอิมจะให้จะเอิมไม่ไม่ skip ก็ได้แหละจะให้โหวตคน report ใช่ไหมงั้นจะโหวตคน report ก็ report เถอะสิ โหวตตามสีส้มแล้วกัน แต่สีส้มดูไม่น่าไว้วางใจเลยนะเขาใส่หมวกโจ๊กเกอร์ จะปล่อยร่างโคลนดีไหมนะ
ปวดสีม่วงทำไมสีม่วงยังไม่ได้ท
เราเราเราโหวตตามสีส้มล่ะ ไม่รู้ <laughs> ส้มไป สัญชาตญาณเราบอกว่าให้โหวตส้มไป เอิม นายไม่บอกเอิมนายบอกโหวตไม่ได้นี่เพราะว่ามันมีแบล็กแจ็ค ส้มเป็นนายอำเภอแหละ หยอก บอกเลยว่า ถ้าแบล็กแจ็คเดาไปก็คงก็คงถูกไปแล้วแหละ แต่ยังไงส้มก็ไม่รอดอยู่ดี แปลงร่างสักหน่อยก็คงไม่เป็นไร เอิมบัวเหลือง เอิมช่างมาเถอะ skip ไปดีกว่าไหม หัวเอิม skip skip ก่อน
เอาเอาสีแดงไปสีแดงไป
หัว skip สีน้ำตาลข้าม สีเหลืองก็ข้ามด้วย
เอาเอาสีแดงเอาสีแดงไปเอาสีแดงไป สีแดงไปเลย
สีม่วงนายเป็นนักสืบใช่ไหมเนี่ย สีน้ำเงินต่างหากนายเป็นนักสืบหรือ
แดงนี่แหละมันเป็นไอ้แดงมันเป็นมันเป็น
นายน่ะเป็นนักสืบสีม่วง สีสีน้ำเงินเป็นนักสืบนะ เป็นนักสืบนะ ส่งร่างโคนไป <laughs> โดนหลอกปาด
ไอ้สัตว์กูก็บอกอยู่บอกอยู่ว่าเหี้ยมึงควาย
สีเหลืองมันปาด สีเหลืองปาด
ไอ้ซีน้องชนะ
ง่ายขนาดนั้นเลยหรือขนาดการเป็นมันก็ง่ายแค่นี้เนี่ย บอกแล้ว สีม่วงสีเอิมสีน้ำเงินอ่ะมันเป็นจริงๆด้วยสี